เมียกะดีใจนะกระชาเขี่ยวหมากไม่งี้จนวันที่ถือไปคันแม่นว่าแข็งแห้งคือเก่าเราจะไปน้ำกันเนาะคิดว่าโอ้ยไปแล้ววันนี้ไปหมดแล้วแตไปตัวเองก็พอตัวเองดิบัดจะไปน้ำมียง่ปรม่นว่าไปอยากไปน้ำลูกน้ำมียเนาะไปติดอยู่แต่กี้กะไปใช้ก็ไปน้ำกันหมดแต่เจ้าแข็งแห้งอ่ะนะ

แมนบันท <ersch> ี้ตกถูกได้ยากวันชิมาอยากถิมกันมันก็เป็นปัจจัยเนาะมันก็ต้องคิดเห็นความดีกตั้งแต่สู่รวมกันในได้พันเอากันมาเนาะพตเนาะวังกัน้ายเทาตาย จะพกจะอืมจไปตายก่อนตายลางนากพระตัวนก็ว่าพอได้เนาะเองมันอยู่กับคนหรเนอโดยโดยตอนมีชีวิตนี่ก็ต้องบิงกันเนาะเบิ่งแย่งกันที่เป็นในใดบ่มีก็ต้องชูบิ่งกันนะเื่าันแบบมันบ่มียังแล่นี่้วกังอยู่น้ หนังเบิร์กันนี่แน่เห็นนะน้นนอใครก็แบบห่วยคนนั้นกับเห็นคนนี้ก็บเห็นมันก็ว้าเวแบบว่าอืม,อมก็ชวนหลายนี่ก็แขกคนแบบว่ารุ่นเดียวกับพ่อตู่เพิ่นมาลินมาหัวนะนวมีบ่อันมู่รุ่นเดียวกับเจ้าในคนในบ้านนะ คนอยู่บ้านไอยู่บ้านเก่าป่าเกิบ้านบ้านเรามนี่ไปเลยบ้านเก่าท่ามันมดได้โมมี่แก่คนเดียวคือมูนี่อะไรที่เขาเป็นแบบว่าอืมคันเอ๊ะคันอยู่บ้านเก่าน้องคันเงินไปเลยบ้านเก่าเขาตู้อยู่ใช้บ้านเก่าบ้านบ้านเซียงแต่เชงนองน้ำจันทร์โอ้อยู่น้องน้ำจันทร์โน้นเออมียนี่เมียแล้วเมียนี่อยู่น้ำจันทร์โน้ มีแอตู้นี่นะแล้วก็ย้ายขึ้นมาอยู่พี่ป๋อ่ากัขึ้นมาเงี้ยถูกเยวูอ๋อ้ต้นหน้มลอโอยเ้นบุ้นี่เต้นแซมเ้นีมูฟดเขาดเชี่ยวมีตัวเยี่ยมเอาจะนอจะลายแหละเยี๋ยวเอาเนาะเิสิหนะจอกลยหนึ่งพอชอยกันเนาะความรายใหญของมันบึ้งหันเลยลูกตัวกัน้ำมันใหญ่อย หายนาตะกาอยู่คนยังมีอยู่พอเลยว่าแต่พอของพอตู้แม่ของพอตู้ปั่นห้บ่มีไม่หายนี่พอ้พอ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 ูยตายนองของมันพออ่นบักลานมีชิ้ยังหายนะโอ้คนว่าวเชินฉันมนบ่ให้แ้วก็เขาจะเป็นหาเนุคนจากคนแก่นะฮันเขาจะเลี้ยงกัเาเนื วะเวิกับชี่ชงขังรากกับยูน้ำพอมันพอมันใต้กับขลูกมันทือลลูกไปเดนผัวาัไอ้เนาะผัวแบบว่าไต่เกันเลยเครียดตัวเนาะบ็ไ่ติดต่อกันเลยบอกไอ้น้องแบบแบบู่กว่าแบบนั้นอีก เหมือนยามเหมือนยา้มก็มาได้พิกรีฮาวบ่มีเนาะตอนคิดว่าฮาบ่มีนี่แล้วฮาวบ่มีเอาถูกขา่ได้ไปเลยแบบว่าแมบว่าลูกพอเดียวก็พอตู้นี่ลูกอายน้องพอตู้นี่บ่มีบ่พอเดียวเล มันคนละแม่เราเนี่ยมันน้องพอแหละหรือว่าหายน้าสักอะไุกบุนี่ครับก็น้องพอเี่าแบบว่าคนละแม่เออแบบลูกน้องเจ้าหรือว่าอ้เจ้าหน่ามี่บ่ด้วยแมนแมนบุเจ้าผู้เดียวปั่นกันดปาพ่อกับแม่กับป่ใครโอ้ปั่นกันคนละคนเําไปติต่อกันว่าบโอตอา็ ไปขายอะไรได้กระถาเเดียวเมันเยังไงคายน้อขอบคยังน้อยนะยงไ่ร้ขอบคุ้ายเราพอคนเอาคอแม่เอาน้องสาวหรือน้องชายน้องยังน้องสาวท่าโอ้ยขาวตะเจ๋ยเี้ยหมทันหนปียังไงเรียดอุ้ยบักระน้อ คนยังบเขาจักตึจักยาแล้วอะเขาบกมันชิวกระเด็นใจเาะเขามันไดโอ้มันยั้งอกเนาันน่แล้วอ๋ตจอนจับมันใชไปใช่ผอ่ไปคนบต็ีนะตอนพ่อเสียนี่กะ พ่อเจ้าพ่อเจ้ามาอยู่น้ำเจ้าพอ่อเรื่องว่าพ่อเที่ยวจุบันอ๋พอ,พ,อพี่หนึ่งช่องปี่พี่ทำเรื่องเที่ยวอืมแล้วครับตะกี้กับพ่อตู้ฮุบมาอยู่พี่เนาะแต่ตอนนั้นไผ่เลี้ยงลาวตอนนั้นโดยโครงการเนาะก๋าเทียวไปจอบไปเบิ่งนี้แต่อยู่ง บ้ัเลยเอามเมียมาเฮือนดิอ๋อเร่องบคือเขาเนียบเขาบุกยดเมี่ย่นะเกตรเอาเวรแบบแทงตักหนักกินนี่แหละแเพื่เอาหมูดเข้านักใจจ้าวจ้าวเพือนแล้วไม่โทษเลยโ้นไปในับโอ้

บ่แม่นดอกสาวพันสาวกีบมือนกัน้อเวนกีบเอมืองจับแต่เข้าวไกี่บเลยเออชับบดมาผักกันหาเออหาให้ขามูกอันน้เลยไหมใ่ขามูเขาถูกเด็โอ้ยยยยยังยยยยยยย่ยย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 แดยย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 ยาย ธรรมดาไปเจ้ากับลูกแล้วบ่ลูกเออคนนี้ว่อยู่กับเจ้าน่ะอ้าวโมเมนต์มาอยู่ในเฮือนอนบ่ยมเมนค่โอ้ยน่กนอยู่อ้าูนอนนี่ห้ออะนียนังล้นั่งนี่ เรายังนั่งโอยกาอู่ก <so ันตัวุ่ยเลเนตวนั่งงอมางงมงงมงมางงมางคมนงมางงนาง้มมีงงมางนมางมันมีแต่น้งมางมางงม้มามน โอ้ขัวตายขาไปฝนตกยพอเดี๋ยวจะไปยมาเนี่ยอันยั้งชนมันโวย้มันพอไต่ยางไปเนาะชาวเยียมน้ำไปจิมชิมงไปหอมื่นประมานั่นไปบูได้มื่นเลยมันจกเป็นกี่ตมโอ้เดยเด้เด อ่าเราคือมาหนังในนี้อ่าลราอยากหนังนี้เราอยากหนังด้ยใส่แว่นบ้าพ่อใหญ่บ้านนี้เราเราใช้สีตาได้นิดนึงลมบ้ลมมันลมลมผัดผัดทั้งเม่นเม่นเม่นบังไว่เลยลมผัดทั้งผัดตาเนาะโอ้ยตาโตมันเสียแต่เก่าแล้วน้ำตา วันเสารนี้เนยังยังมาบ่เนยเามอันหมูจักอันเแค่มันเนี่ยโอ้ยมันเจังบ่ไรเลยมีจมกอย่บ่เลยาเลยนั่งเาหร่เส้นตตตาวนั่งล้อย่างนั่งนี้มันตายตมันตายแล้ววะนูันบ่อยเออมันตายมันตาย ่ตางนว่าแต่ว่าี่ไก่ยาวนี่นะม,มูมาหมูแมวม่ได้เอาที่คุมูแล้วมาจิ้มกันทัตัวก็ไมูมันแหละมากระนันนนันนัน กฟเราม่กัดเขาหมูกันไก่กันกันมันยากเขาาม่กัดเขาเนี่ยพุกเยม่ได้ขี้เลยใหญ่เลยคินถึง่นเลยกันคือชงเทียรนงแบบไล่มือนเจ้าเหมนเป็นตะหูชนเป็นยังชน

เนี่ยประตูนานมาแท้คือหึงแท้ประตูแห่งขีดหอดไม่เงี้ยแล้วอยู่ถ่ายกินขับพ่อไม่เงี้ยได้หรอวะแม่จะบอกโอ้แม่่ากินปันกินก่อนก็ได้ได้ประตูไม่เทียงเท่าไหรกระโพอะเราเราพอเห็นหน้าไม่เงีเรากินข้าวพ่อลงท่านเขากินแล้วจะกินยากนะว่าได้หรอคิดก่อนเขาได้หรอไม่ข้าวคน เราคิดเอาเนี่ยเราเป็นห่วงเราเห็นกระตือกระตามากแล้วก็ดีใจนะวะเนาะของเอยแยกกันไปก็ขึ้นจะโอ้ยไปช้าหมากมันน้ำคนมักเขี้ยวหมากเลยนะโอ้เป็นห่วงย่างเราบริขิเอลเนาะเออยาดบริขิเอลเขากังคืนมันก็ลุกนะงูงูมันนูนนี่แหละเห็นทีเว้นชัดกลางคืนนั่นมันก็ไม่คอยอันเสียใจย่้อนงงูตัวนี้ มันนเชล้อไยมันพุนละหลายมันจะเคี่ยวมากค่ะโดยสีไปป้พรผมอันแพ้พวก็ัวงูไปโจกงูฉัเนาะมันครบไปโจกงูฉันเนาะนกะตามมันจะคบคนก้อนแล้วเนาะของไผ่อยู่บนใทนีใต้จะคมพันจะเคี่ยวมากใต้โคมมือ้ใต้มันบี้กูถขึ้นวบาไอ้ข้เขา นี่น่แล้วเก็สิได้เคี่ยวน้ำมูน้ำพวกอะไรันมังก่ะอันนี้เยเหมือนกันนะแล้ว่ะอ้บแบบแบบแบบพอทุกได้แหละมันต้ชุบติดมันแหละดำคำเนาะเคี่ยวเคี่ยวเราก็มาป้าไหวเคี่ยวต่ย เอาแบบนั้นแล้วก็เห็นก็เขียวเลยเอาเมรน่ะเล้นวถวาจะเป็นนั่นนะคำเก่ามาอาวบางทีมันยังเสียบเด้ครับเนี่ยเอาไว้ก้อนอ่อเจ้กพอเห็นจากเกตัวค้อนแาวพอเห็นเนี่เอาในเรือนมีไ้เกียวมั้ง

เราคินหอมนี้แล้วก็โอ,โอ๊มอามาอมาโยานมา